เปิดเรตติ้งละครสุดสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมละครเรื่องไหนได้เรตติ้งเท่าไหร่กันบ้างมาติดตามกัน ช่อง สาม ละครรีรัน เช้าเวียงร้อยดาววันศุกร์เรตติ้งช่วงแรก หนึ่งจุดสาม ช่วงที่สอง หนึ่งจุดห้า บ่ายนางทาสวันศุกร์ได้ หนึ่งจุดศูนย์ เย็นปาฏิหาริย์รักข้ามขอบฟ้า วันศุกร์เรตติ้ง สองจุดหนึ่ง วันเสาร์ หนึ่งจุดสี่ ละครเย็น ปาฏิหาริย์รักแม่โพสพ เรตติ้ง สี่จุดเจ็ด ละครหลังข่าว มนต์รักหนองผักกะแยง วันศุกร์ สี่จุดหนึ่ง วันเสาร์ สี่จุดศูนย์ วันอาทิตย์ สี่จุดหนึ่ง ช่อง เจ็ด เอช ดี ละครรีรัน เช้าซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะวันศุกร์ตอนจบ ได้เรตติ้ง หนึ่งจุดแปด บ่ายเจ้าสาวจำยอมวันศุกร์ เรตติ้งไป สองจุดสอง ละครเย็น ฟ้าหินดินทรายวันศุกร์ตอนก่อนจบได้ไป สี่จุดหก ละครหลังข่าว เผาขน วันศุกร์ ห้าจุดสาม วันเสาร์ ห้าจุดหนึ่ง วันอาทิตย์ สี่จุดแปด ช่องวัน สามสิบเอ็ด ละครรีรัน เช้าบัลลังก์เมฆวันศุกร์ช่วงแรก ศูนย์จุดสาม ช่วงที่สอง ศูนย์จุดสี่ และ ศูนย์จุดสาม บ่ายเพลงรักเจ้าพระยาวันศุกร์ได้เรตติ้ง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม และ ศูนย์จุดห้า ละครหลังข่าว รักล้ำเส้นรีรัน ศูนย์จุดเจ็ด ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า วันศุกร์ปลาบนฟ้า ศูนย์จุดสอง วันเสาร์อาทิตย์เดอะคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นมีค่า เรตติ้ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง และช่องอมรินทร์ทีวี ตะวันตกดิน วันเสาร์ หนึ่งจุดสาม วันอาทิตย์ หนึ่งจุดหนึ่ง ขอบคุณข้อมูลเรตติ้งจาก ทวิตเตอร์ หนูมายาดราม่าด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ